Baby ครับ คลิปยาวกลับมาแล้วครับผมไปเที่ยวเมืองจีนกันครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองซีอานครับผมไม่รอช้าครับ ร้านแรกเหมยการฉายโคโรปิ่งที่ดำๆเนี่ยก็คือผักกาดดองเค็มนะครับ เป็นร้านรถเข็นเลยครับผม คือเขาจะทานกันตอนเช้ากับตอนบ่ายนะครับผมที่เห็นดำๆคือหินร้อนนะครับ จะช่วยทำให้ขนมปังเนี่ยอุ่นตลอดเวลาครับผม ตัวแป้งคือกรอบมากเลยครับ แล้วก็ไส้ก็เค็มนิดๆครับ เอาไว้ทานตอนเช้าก็เพลินดีเหมือนกันนะครับ เป็น street snack ง่ายๆครับ และที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยเป็นของขึ้นชื่อของซีอานเลยนะครับ กับกุ้ยฮาวาเกา ดอกกุ้ยฮาวาเนี่ยคนไทยจะเรียกว่าดอกหอมหมื่นลี้นั่นเองครับ เขานำไปอุ่นด้วยนะครับผมใช้การนึ่งครับผมมันก็คือแป้งข้าวเหนียวนั่นเองอะครับผมแล้วก็มีพุทราแดงอบน้ำผึ้งไว้ด้านบน แล้วก็ก่อนเสิร์ฟก็จะราดน้ำเชื่อมเป็นน้ำตาลทรายแดงมาอีกทีนะครับ ก็คืออร่อยดีนะหวานๆครับไม่มีอะไรมาก นี่ยังไม่ได้ไปถนนหลักเลยนะ เจอแตงโมดักอีกแล้วครับ ผมชอบกินแตงโมไงที่เมืองจีนแตงโมก็หวานดีนะครับกรอบๆลูกใหญ่ด้วย แล้วก็ไปเจอถังหูลูน่ากินมาก แต่ขออดใจไว้ก่อนครับผม ช่วงนี้ผมไปเดือนกุมภาอากาศ 10 องศาหนาวอยู่นะครับ